ศึกจักรยานเสือภูเขาครอสคันทรีนานาชาติ รายการ Thailand เอ็ม ที บี Cup สนามที่สอง ที่อ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการเก็บคะแนนสะสมลุ้นโควต้าไปโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีส โดยไฮไลท์ของนักกีฬาไทยอยู่ที่รุ่นประชาชนหญิง ที่ยนทนันพลกล้า นักปั่นทีมชาติ สวมหัวใจนักสู้ เร่งเครื่องจากอันดับ หก เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สาม ส่วนในรุ่นประชาชนชายที่มีนักปั่นลงแข่งถึง สิบเก้า คน ผลงานดีที่สุดของนักกีฬาไทยเป็นของอาทิพงศ์สุวรรณสิงห์ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ สี่ ส่วนแชมป์รายการนี้เป็นของซีนาวฟานินีนักปั่นจากอินโดนีเซีย สำหรับรายการต่อไปของนักปั่นไทย คือการแข่งขันจักรยานถนน ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล และเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนามที่ ห้า วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม ที่จังหวัดจันทบุรีเช่นเดิม โดยไทย พี บี เอส ถ่ายทอดสดจักรยานประเภทถนนรถเรส รุ่นทั่วไปชาย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา